แล้วผมก็สวัสดีทุกคนนะผมก็เดี๋ยวจะมาทำงานตรงนี้กันต่อนะครับ ก็คือคลิปที่แล้วเรามาชักล่องใช่ไหมชักล่องนะผม เดี๋ยวคลิปนี้เราจะไปเช่ารถปูนนะครับ ไปเช่ารถปูนแล้วก็เอาปูนมาเทกันนะผมโอเค เดี๋ยวก่อนอื่นก็ต้องขับ ก่อนอื่นก็ต้องไป ที่ร้านขายรถก่อนนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะไปเช่ารถปูนนะครับไปเช่ารถปูน รถปั่นปูนรถปั่นปูนเมื่อก่อนเมื่อตอนเด็กๆผมเรียกรถปั่นปูนนะรถปั่นปูน <laughs> นะผมไม่มีหวอไม่คันนี้ไม่มีครับผม โอเคแล้วเราจะมาเช่ารถปั่นปูนนะผม <laughs> เฮ้ยรถปูนไม่ใช่รถปั่นปูน ปั๊บนี่ผมก็รถปูนอยู่ไหนอะ รถปูนสวัสดีจ้านี่ผมเช่าทั้งหมด594 บาท เอาเราได้5,000เฉย <laughs> โอเคเดี๋ยวครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะไปเอาปูนกันนะผม ปูนที่เหมืองครับไปเอาปูนที่เหมืองกันนะมันยังเติมไม่ได้นะเฮ้ยเติมได้แล้วแบบไม่ไรนะผมจะไปเอาเอง นะครับผมไป กันเลยครับผมไปกันเลยวุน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 เราต้องชิดขวาใช่ไหมผมเกือบเลี้ยวซ้ายแล้วไง วุนวุนไปครับผมจวดเลยครับผมเฮ้ยจอดทำไมไฟแดงไร้สาระนี่ไปเลย <laughs> ไปเลยครับผมหนีครับผมแหมไปครับ ดูล้อมันโคตรเยอะทุกคน ล้อมีโคตรเยอะนะครับ ไปครับ เนี่ยเหมืองอยู่ไม่ไกลครับผม เลยวงเวียนไปนิดนึงครับ เลยวงเวียนไปนิดนึงนะครับเหมืองไม่ไกลครับผม บึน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 อันนี้วงเวียนครับผมไม่รู้ว่ารถเขามาวิ่งอะไรกัน อันนี้มันปิดอยู่นะมันปิดอยู่เพราะว่าเรายังไม่เปิดเมืองนะครับ โอเคเรามาได้แค่เหมืองครับ ตรงนี้ตรงไปก็เขาจะปิดอยู่นะครับโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับยาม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 ให้ผมเข้านะยามนะไม่ให้เข้าโดนนะอ๋อเปลว เฮ้ยโอ้โหเบรกกระทันหัน <laughs> โอ้อันนี้เหมืองครับผมเรามาเหมืองครั้งแรกนะสวัสดีจ้าอันนี้คือเหมืองครับผม อันนี้คือเหมืองนะครับ เป็นไว้ที่ซื้อยางมะตอยที่ซื้อปูนนะครับ มาโอ้ทำไมล้อมันยกลอยแบบนี้วะ ยกลอยทำไมอ่ะแล้วจะมีทำไมมีแล้วยกลอย ผมเลี้ยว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 อ๋อตรงนี้ผมตรงเอาปูนก็คือตรงนี้นะครับ อีกตรงนั้นจะเป็นตรงเอายางมาต่อยผมนี่ครับผมแล้วก็เติมปูนไปนะครับผมแล้วก็รอให้มันเต็มนะครับ รอมันเต็มก่อนนะอันนี้เราเช่ามาแล้วทุกคนแล้วเราก็ต้องเอาไปคืนเขาด้วยนะครับ โอเคโอเคยาวไปครับผมยาวไปรอมันรอมันรอมัน เร็วๆหน่อยดิพี่เอ้ยทำไมชักช้าเลยเนี่ยชักเร็วๆหน่อยดิโอเคเต็มแล้วผมไปหน้างานเลยครับ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาครับผมเราจะ warp ไปแล้วกันเนาะอ๋อ warp ไปที่บ้านแล้วกันเนาะ เพื่อเป็นการประหยัดเวลานะผมเพราะว่า warp ที่บ้านไม่เสียเงินครับผม เราจะไปฝั่งนี้แล้วกันเนาะแล้วเพราะหน้างานเราอยู่ฝั่งนี้นะครับ อ๋อเดี๋ยวขออนุญาตเป็นตอนเช้าหน่อยแล้วกันเนาะ ขี้เกียจทำกลางคืนไม่ไหวมืด เคแดดออกแล้วผมแดดออกแล้วสวัสดีเช้าวันที่แสนสดใส ทำไมรถไม่มีเงาเลยวะ <laughs> รถไม่มีเงาเลยตอนเที่ยงหรือเปล่าเนี่ยฮะ เที่ยงทำครับผมเที่ยงทำนะครับ โอเคเรามาถึงเรียบร้อยแล้วผมเราก็จะถอยเข้าไปเลยครับเบรก ถอยเข้าไปเลยครับผมถอยเข้าไปเลยนะครับถอยเข้าไปเลย ไม่ต้องกลัวผมถอยเข้าไปเลย โอเคเปิดไอ้ตัวนี้ก่อนนะเปิดรางก่อนนะผมเปิดรางก่อนถอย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  โอเคแล้วก็เปิดเลยผมเปิดเลยฟืนจวกนี่เห็นไหม เช่ารถปูนนะผมเช่ารถปูนนะครับถอยเอ้ยเดินหน้าเดินหน้าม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 า มาอีกมาอีกอ๋อเดี๋ยวก็ปรับรางให้มันตรงๆครับผม มันจะเสร็จแล้วนี่หว่า ไม่เป็นเสร็จไวจังวะเสร็จเรียบร้อย <laughs> โอ้โหเสร็จโคตรไวลูกพี่ เราได้เงินกี่บาทเนี่ยเดี๋ยวไหนดูเงินดิเฮ้ยอุ้ยเลเวล2แล้วเว้ย อ๋อมันให้ไปซื้อของมาอีกครับผมมาแล้วเราก็รถปูนไปคืนนะผมกดตรงนี้โอ้โห 2,000 นะครับ ก็เดี๋ยวก็ เราก็มาซื้อไปซื้อของนะผมไปซื้อของอีกนะที่ร้านพัสดุก่อสร้างนะครับ เป็นไอ้นี้4อันนะครับผม ไป เดี๋ยวเราไปซื้อของกันเลยครับผม ซื้อของแล้วก็เอาไปวางที่หน้างานก็เป็นว่าจบครับผมงานนี้ก็เป็นว่าเสร็จพิธีนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็ต่องานอื่นนะครับผมเฮ้ยอย่าชนเอาอะไรนี่อ๋อแบงค์ <laughs> นึกว่าอะไร อันนี้ที่ยืมเงินครับผมที่ยืมเงินนะถ้าอยากยืมเงินก็มาตรงนี้นะครับผม <laughs> เป็นที่ยืมเงินนะครับ แหมผมไม่ยืมหรอกพี่ผมมีเงินอยู่โอ้โหทำเงิน999เลยวะ เงินเราจะแสนแล้วผมเงินเราจะแสนแล้วแต่ว่าไม่แสนหรอกนี่ผ่าไฟแดงบ่อยนะครับ โอเคเราก็เลี้ยวเข้าซอยนี้นะผมที่จริงต้องมายูเทิร์นนะแต่ว่าผมขี้เกียจครับผมไม่ขี้เกียจผมขี้เกียจยูเทิร์นนะผมแม่ก็จอดตรงนี้ผมเบรกอย่าเลย โอเคถอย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 เอาถอยถอยถอย เบรกจึ๊กนี่ครับผม มีอะไรซื้อบ้างก็กดนี่ครับผมรูป คล้ายๆรูปตู้เย็นนี่แหละกดไปทีนึงครับผม ซื้อมา4อันครับผมแหมเอาเดี๋ยวเรา up skill ดีกว่าว่ะเผื่อมันอันนี้ให้เนี่ยครับผม ไหนลองซื้อใหม่ดูดิ ลองซื้อใหม่ดูดิมันจะมีให้อันนี้หรือเปล่าขนขึ้นรถนี่ไงขนขึ้นรถต้อง up skill ก่อนมันจะเอาขึ้นรถให้เองนะผมมาไป ขี้เกียจเอาขึ้นครับผมต้อง4อันไปครับผมไปหน้างานกันต่อครับผมแม่ไปเลย หน้างานอยู่ไหนวะ mark ครับผม marker มาเครอะมาเครอะ ขออนุญาตย้อนศรนะครับขออนุญาตย้อนศรไม่มีรถหรอกไม่มีตำรวจด้วยครับ <laughs> ย้อนศรครับผมย้อนศรนะอย่าจับผมนะจ๊ะ ไปครับผมนี่น่าจะเลี้ยวซอยนี้แหละมั้งถ้าผมไม่หลงนะ เฟียกโอเคซอยนี้จริงด้วยว่ะเกือบไปเลี้ยวซอยแรกแล้ว โอเคมีอะไรผมวางอะไรอ๋อวางไว้ตรงในกรอบผมเบรกโอ้ยรถก็เบรกไม่ดีเหลือเกิน มาแรงครับผมมาแรงแซงทางโค้งก็แบบนี้แหละ โอเคแล้วก็ ปึ๊บกลางเชนครับผม จืบนะครับผมแล้วก็ปลดล็อกเชือกก่อนนะครับผมปลดล็อกเชือกด้วยนะครับ วุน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 นี่ครับผมแล้วก็ ยกลงให้หมดเลยครับผมทั้ง4อันนี่แหละยกลงให้หมดเลยนะครับ จืบยกลงให้หมดนะครับผม ปั๊บนี่ครับ วางลงเลยครับผม ภาค2นี่ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ยภาค2เนี่ย แต่ว่า เดี๋ยวช่วงแรกๆก็อาจจะมีแต่งานเล็กๆครับผมเดี๋ยวจะพาทำงานใหญ่ๆก็ช่วงหลังๆนู่นแหละ นะครับเดี๋ยวพาทำไปเรื่อยๆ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 ลิ้นพันครับผมพูดเยอะลิ้นพันนะครับไม่ โอเคครับผมวางไปเลยผม4อันนี่แหละวางยังไงก็วางเถอะ วางเสร็จก็เดี๋ยวทำงานอื่นครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าพาทำงานอื่นเดี๋ยวคลิปหน้าพาทำงานอื่นนะครับ ใครอยากเอาไปทำตามก็ทำตามผมได้นะเนี่ยใครทำภารกิจไม่เป็นนะครับ ก็สามารถมาทำตามได้เลยนะครับนี่ครับผมวางลงเลยปัง ชื่อโอเคอันสุดท้ายแล้วจะจบแล้วเว้ย งานอื่นก็ต่อไปก็ต่องานอื่นครับผม ไม่รู้งานอะไรต่อนะ เดี๋ยวดูงานอีกทีครับผมดูงานอีกทีเพราะว่างานเยอะมากครับผม ช่วงนี้งานเยอะมากครับผมงานแบบชุกชุนเลยนะครับชุกชุนเลย โอเคครับผมโอ้ยวางไม่ได้ว่ะ วางได้ไหม โอเคเรียบร้อยครับผมแม่ เรียบร้อยแล้วก็ กลับบ้านเราลักรออยู่ครับผม ก็ออกจากบริเวณนี้ครับผมถ้างานเสร็จแล้วก็ออกจากบริเวณนี้ดูจาก วงสีเขียวนะมันจะเต็มนะผมเป็น งานนะผมเป็นงานโอเคเรียบร้อยครับผมปั๊บดูมันจะเป็นอะไร โอ้แค่นี้เป็นกำแพง <laughs> กำแพงกั้นบ้านครับผมโอ้โอเคทุกคนครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผมคลิปนี้ครับสวัสดีครับ